ในขณะเดียวกันจากเหตุการณ์ปะทะที่เกิดขึ้นก็ทำให้เราได้เห็นพลังของคนไทยในการช่วยเหลือกันนะครับ ล่าสุดมีกรณีของอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่ง ในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ช่วยเหลือทหารแนวหน้าที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุปะทะครับ ด้วยการซ่อมรถที่โดนสะเก็ดระเบิดให้ฟรีไม่คิดค่าใช้จ่าย ขณะที่ภาคเอกชนก็ทำประตูรั้วบ้านมูลค่ากว่า ห้าแสน บาท ส่งมอบให้กับบ้านของนายทหารที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ปะทะด้วยครับ นี่ครับคุณผู้ชมประตูรั้ว ใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับ แล้วก็สวยงามอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะ
ที่ภาคเอกชนทำให้ ภาคเอกชนครับ ส่งมอบประตูรั้วบ้านลวดลายปราสาท ทหารกล้าธงชาติไทย และเครื่องบินรบให้กับครอบครัวของสิบตรีธีรยุทธ์กระจ่างทอง ชาวตำบลตาจง อำเภอละหารทราย จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเป็นทหารที่เสียชีวิตจากเหตุปะทะกับกัมพูชาที่จังหวัดศรีสะเกษเพื่อยกย่องและรำลึกถึงวีรชนผู้กล้าที่สละชีพปกป้องอธิปไตย โดยมีเป้าหมายที่จะมอบให้กับครอบครัวทหารทั้ง สิบห้า นาย ที่เสียชีวิตในเหตุปะทะด้วยนะครับ บรรยากาศเนี่ยก็มีนายเกรียงศักดิ์สมจิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยนายเทพพนมสมเสมอ นายอำเภอละหารทราย ผู้แทนจากเทศบาลตำบลตาจง กำนันผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง ร่วมเป็นสักขีพยานในการส่งมอบด้วยครับ ตัวแทนภาคเอกชนระบุว่าลวดลายบนประตูรั้วสื่อถึงการปกป้องแผ่นดิน และเกียรติยศของผู้สละชีพเพื่อปกป้องแผ่นดิน มูลค่าของรั้วที่คุณผู้ชมเห็นอยู่มากกว่า ห้าแสนห้าหมื่น บาท พนักงานทุกคนได้ร่วมกันออกแบบและตกแต่งจนเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ
ก็จริงๆแล้วมาดูข่าวข่าวทางสื่อแล้วนะก็มีความรู้สึกปลื้มปิติแล้วเราอยู่กองหลัง เราก็อยากจะทำหน้าที่เพื่อสนับสนุนให้เขารู้สึกว่า มีความภาคภูมิใจและประทับใจ ก็เลยทำร้อยเรื่องราวต่างๆนะครับให้เขาสมกับเป็นวีรชนผู้กล้าเพราะจริงๆน้องเขาจากไป ในชีวิตที่ยังไม่ถึงวัยอันควรเนาะยังหนุ่มยังแน่นแต่ว่าเขาเป็นผู้ที่ พูดแล้วขนลุกนะเขาเป็นถือว่าเป็นผู้เสียสละอย่างยิ่งเพื่อปกป้องบ้านเมือง
คุณผู้ชมก็บอกว่านับถือคนทำประตูเลยอลังการมาก บางท่านก็บอกว่าโอ้โหห้าแสนนี่
อืม
หลังเดียวนะครับ ห้าแสนห้าหมื่น บาท แต่ท่านบอกว่าเดี๋ยวจะทำให้ สิบห้า หลังเลย บ้านของทหารกล้าที่เสียสละนะครับ
ค่ะ
ทางด้านของนางสาวหอมจันทร์กระจ่างทองพี่สาวของสิบตรีธีรยุทธ์ก็กล่าวขอบคุณภาคเอกชนที่ทำประตูรั้วให้เป็นกรณีพิเศษ แล้วก็นำมาส่งมอบให้ผู้ที่สัญจรผ่านไปมาจะได้เห็นร่วมรำลึกและสดุดีวีรกรรมของน้องชายที่ได้สละชีพเพื่อปกป้องประเทศครับ
ค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณมาก ๆ เป็นอย่างสูงค่ะ ที่ให้ระลึกถึงน้องค่ะ ธีรยุทธ กระจ่างทองค่ะ
ครับทางบริษัทเขาติดต่อประสานมายังไงบ้างครับ
ก็ติดต่อประสานงานมาลงพื้นที่เองเลยค่ะ แล้วก็ได้ออกแบบค่ะ ให้ทำประตูรั้วให้น้องค่ะ ก็ร่วมเดือนค่ะ ท่านก็ได้มาติดตั้งประตูก็ประมาณ สอง วันเสร็จค่ะ ก็ถือว่ารวดเร็วมากเลยค่ะ
ส่วนบ้านพระราชทานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้กองทัพบกร่วมกับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดบุรีรัมย์และภาคประชาชนได้ดำเนินการก่อสร้างให้กับครอบครัวกระจ่างทองนะครับขณะนี้นี่คือภาพล่าสุดเลยครับที่นักข่าวถ่ายมานะครับก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คาดว่าอีกสักประมาณสองเดือนครึ่งก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ
รถจ่าแม็กนะครับ ที่โดนสะเก็ดระเบิดมารอบคันกำลังขัดสีแล้วนะครับ นี่เห็นไหมฮะ โดยช่างสองครับ ขัดสีเสร็จแล้วแล้วตอนบ่ายนะฮะ เปลี่ยนล้อยางนะครับเพราะยางโดนสะเก็ดระเบิดแตกทั้งสองเส้นเลยนะครับล้อซ่อมเสร็จแล้วแล้วก็ติดฟิล์มใหม่นะฮะวันนี้เสร็จ เย็นล้างทำความสะอาด เตรียมส่งมอบรถได้นะครับ สวัสดีครับ
ส่วนคลิปนี้นายณัฐวุฒินาคสุวรรณหรือว่าเสี่ยโยวัย สี่สิบ ปีเจ้าของอู่ซ่อมรถในจังหวัดบุรีรัมย์โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ของทางร้านระบุถึงความคืบหน้าในการนำรถของทหารแนวหน้าที่เสียหายจากเหตุปะทะถึง สิบหก คันมาซ่อมให้ฟรีครับไม่คิดค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวแล้วหนึ่งในรถในนั้นครับคุณผู้ชมก็คือรถของจ่าแม็กหรือว่าจ่าสิบเอกสุรชาติทยานนท์ในทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แล้วก็จ่าแม็กเนี่ยก็คือถูกสะเก็ดระเบิดระหว่างปะทะบริเวณปราสาทตาเมือนธมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เมื่อ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่ต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมานานถึง สามสิบเจ็ด วันจ่าแม็กก็ได้เดินทางเข้าไปรับรถคู่ใจ และทันทีที่ได้เห็นรถนะครับ โผเข้ากอดทางเจ้าของอู่เลยนะครับ จ่าแม็กเนี่ยเล่าว่าระหว่างการพักรักษาตัวแม้ร่างกายจะเจ็บแต่ใจก็ยังห่วงรถมากๆเพราะเป็นเหมือนลูกรักยิ่งเมื่อรู้ว่ารถพรุนไปทั้งคันจากสะเก็ดระเบิดก็แทบทำใจไม่ได้แต่เมื่อได้เห็นรถกลับมาสภาพเหมือนใหม่รู้สึกปลื้มใจจนน้ำตาไหลเลยนะครับ ขณะที่เสี่ยโยซึ่งเป็นเจ้าของอู่เนี่ยก็เล่าว่าตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ปะทะได้รับรถทหารมาซ่อมแล้วกว่า สิบหก คันก็จะเป็นรถส่วนตัวของทหารนะครับ
ค่ะ
รับมาซ่อมแล้ว
ครับ
สิบหก คันและยืนยันว่าจะซ่อมให้ฟรีต่อไป สำหรับรถของจ่าแม็กคันนี้ครับถือว่าหนักสุด
อืม
โดนสะเก็ดระเบิดจนพรุนทั่วคัน หกสิบ รู ค่าใช้จ่ายในการซ่อมประมาณ หนึ่งแสน บาทแต่ยินดีจะทำให้ฟรีถือเป็นการตอบแทนคนกล้าที่เสียสละปกป้องประเทศไทยครับ
คุณผู้ชมบอกว่าชื่นชมเจ้าของอู่รถขอให้เจริญเจริญนะคะ คุณพี่วันนะคะ ส่วนอีกคนนึงมาแสดงความคิดเห็นนะบอกว่าเพิ่มออปชั่นกันกระสุนด้วยก็ดีนะ
โอ้โห
เออ
มีไหม
อาจจะมากกว่า
ครับ
หนึ่งแสน บาทแล้วทีนี้ เออ